การที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้ก็เป็นเพราะกรรมเกา่าฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราเองก็ได้วิบากหรือได้ผลจากการกระทํากรรมนั่นเองเหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้ในยามแรกพระองค์ก็ได้ปุปเพนิวาสานุสติญาณก็คือการระลึกชาตินั่นเองการระลึกชาติได้นั้นทําให้พระพุทธองค์รู้ว่าความเป็นเราตามสมมุติณปัจจุบันหรือที่พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าสัต์นี้สามารถเคลื่อนจากโลกนี้แล้วไปสู่โลก อื่นได้และเคลื่อนจากโลกอื่นมาสู่โลกนี้ได้พระองค์ก็รู้ว่าเกิดจากกรรมคือในยามที่สองพระพุทธองค์ก็ได้จตุปปัตยานคือได้ตาทิพย์ทำให้พระพุทธองค์ท่านรู้ในเรื่องของการเคลื่อนและการเกิดก็คือสัตว์หรือความเป็นเราที่ยังมีการยึดติดยังมีอุปทานหรือยังมีตหนาความอยากยังมีความกำหนัดยังมีความเบลออยู่กับขันห้าเมื่อขันห้าในโลกนี้มันเกิดขึ้นมามันแก่แล้วมันก็ตายไปคือมันแตกสลาย หรือมันดับไปความเป็นเราหรือสภาวะที่เป็นสัตว์ที่ยังมีการยึดติดอยู่จากการที่ยังสร้างกรรมทั้งการกระทําทางกายทางวาจาและทางใจกรรมดีและกรรมชั่วนี้ก็นําพาให้ไปเกิดใหม่หรือไปอุปบัติใหม่ก็คือเปลี่ยนจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นก็ไปได้ขันใหม่ไปได้ยตนะใหม่ตามแต่กรรมที่ได้ทําเอาไว้ซึ่งกรรมหลักๆก็จะมีกรรมดีกรรมชั่วถ้าเป็นกรรมดีก็อาจ จะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึง่งหรืออาจจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่ถ้ากรรมชั่วก็จะตกลงไปในนรกกำเนิดเดริชานและเปรตวิสัยและเหตุปัจจัยที่นำพาให้เรานั้นกระทำกรรมดีกรรมชั่วหรือสร้างกรรมอยู่ตลอดก็เกิดจากกิเลสนั่นเองกิเลสก็คือตัวความชอบความพอใจหรือความใคร่ความกำหนัดหรือความเพลินนั่นเองเมื่อยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ก็ยังมีการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจทั้งดีและก็ทั้งชั่ว ส่วนเหตุที่นำพาให้ยังมีกิเลสอยู่ก็เกิดจากขันหรือเกิดจากอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปกระทบกับอารมณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลาก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏพะหรือทันมารณมคือเรื่องราวต่างๆอยู่ตลอดเวลาการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่แบบนี้ก็เลยทําให้เกิดความรู้สึกคือเกิดเวทนาทําให้มีความสุข ทำให้มีความทุกข์หรือทำให้เกิดความรู้สึกเฉยเฉยไม่ทุกข์ไม่สุขเมื่อเกิดเวทนาเกิดความรู้สึกขึ้นอย่างเช่นมีความสุขก็จะเกิดความชอบใจก็จะเกิดการผูกชอบมีสังโยชน์ถูกใจในสิ่งที่น่ารักน่าใครน่าปรารถนาทั้งรูปเสียงกลิ่นรสหรือโภทภะอย่างเช่นที่หลายๆท่านเองที่นอกใจสามีนอกใจภรรยาก็เป็นเพราะ ไปชอบในสิ่งที่สวยงามไปหลงอยู่กับคนอื่นที่มีรูปงามรูปหล่อรูปสวยหรือไปชอบกลิ่นของเขาได้สัมผัสเขาได้อยู่ใกล้เขาหรือได้ฟังเสียงเขาเขาพูดเพราะก็เลยเกิดความกำหนัดเกิดความใคร้ติดอกติดใจก็จะนอกใจสามีหรือนอกใจภรรยาได้